สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีวันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีให้ดูเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการใช้เซตใหม่ล่าสุดเซตมาตรฐานใหม่ล่าสุดของไกอานะคือบอกเลยว่าโหดมาก เจอยอมรานี่คือแบบยอมราต้องหลีกทางให้ แม้ว่ายอมราจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ตาม แต่จุดอ่อนของเซตนี้ก็จะมีแค่ เจวอนอย่างเดียวนะ เนี่ยเราจัดมาทั้งหมดเป็นหมวกอาร์ชิลแล้วก็จี้โดนก๊อปปี้ ย้าย dimension นะโอ้โหทอยสี่แต่ออกนี่ไม่เป็นไร แต่แรกชิวๆอยู่ทุกคน แล้วก็ถุงมือไททันนะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น เดี๋ยวผมทำนี้เลย เป็นแจ็คแพดนะเพื่อที่แบบ ไม่ทันได้ให้เขาหนีเลยคือแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรน่ะ อ๋อไอตัวนี้ได้ อย่าสร้างหลุมดำนะ ไอตัวนี้มันมีแบบ แก้หลุมดำเรานะทุกคน ไม่ถึงใช่ไหม ทีนี้เราจะต้อง ไม่ออกเลยนะ อย่าไปกลัวมันทุกคนเรามีโล่อยู่นะ ได้มาเจอกับอควาเบลนะตัวนี้ผมไม่แน่ใจความสามารถของมันคือการสาบใช่ไหม ช่างมันเถอะยิงระเบิดแล้วก็สาบประมาณนั้น ฉันไม่กลัวเธอหรอก ฉันต้องเบิ้ลสอง ออกห้าไม่เป็นไร โอ้โห ไม่ออกเลยเหรอ อย่างน้อยแพลนเราก็ออกนะ กลับเมือง ยังไง เราจะเบิ้ล12ก่อนนะทุกคน เรายังไว้ใจอะไรนางไม่ได้ เดี๋ยวนะลองสร้างอีกทีนึงนะ ตานี้สร้างได้ ดูดไม่ถึงด้วย แต่นี้ไม่สร้างนะ9เอาไปกิน ระหว่างนี้เราก็เก็บลูกกวาดไปด้วยนะ ออกไปกิน ยังไม่ยอมใช่ไหม เราไม่ต้องทำอะไรนะทีนี้ โอ้หมวกออก ช่างมันเถอะทุกคนเขาทำอะไรเราไม่ได้นะ ผมได้มาลองจัดเซตใหม่ปกติหลุมดำของผมก็จะเป็นหลุมดำย้าย dimension ใช่ไหมแล้วก็โดรนตัวนี้จะเป็นโดรนแม่เหล็ก แล้วก็ โอเคชนะไปเลยนะ มาดูแต่ที่ เจอกับ ไอตัวนี้นะแวมไพร์ดีดี้ ไอตัวนี้คือบอกเลยว่า น่ากลัวเหมือนกันทุกคน skill ของมันเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมาก มันทาสีไง ประเด็นคือมันทาสีนั่นแหละน่ารำคาญ โอเคถ้าเรามันเป็นคูณ10แบบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเวลามันเป็นคูณ4มันจะทาสีไม่ค่อยได้ โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย ผุดไหม ไม่ผุดนะ ถ้าไม่ผุดก็ โอเค อย่างน้อยเขาก็หายไปหนึ่งสเต็ปนะ เขามีเมืองคู่หนึ่งเมืองแล้วประเด็น โอ้โห เดี๋ยวนะเราจะต้อง ไปอุดเมืองมันให้ได้ทุกคน ไม่ใช่เมืองมันสิเมืองเราเราต้องไปอุดให้ได้ ต้องชนะลูกอมดาวก่อน ถ้าเราชนะแบบ ชนะแบบนี้ไม่ได้เราต้องชนะลูกอมดาวนะ โอเค มันก็เสียไปหนึ่งสเต็ปเหมือนกัน เบิ้ลให้ได้ โอเคอย่างนี้ก็เบิ้ลนะ ใช้ไป อันตรายมากทุกคน ยังไง มันน่าจะไปตกที่เรา อ๋อ มันยังไม่ไปนะ โอเค เราจะเบิ้ล2ไปก่อน ไม่เป็นไร เราจะมาตรงนี้ โอ้โหมันทาสีเราแน่เลย คืออะไรนะเมื่อกี้มีอะไรผิดพลาดหรือ โอ้โหอันตราย อย่าทาสีนะ โอ้ยซินดี้ดีดี้ โอ้โหจบแล้วชีวิตนี้ โอ้โหถือว่าโชคช่วยเราอยู่นะ เบิ้ล2ไหม ไม่ใช่จะเบิ้ล2เบิ้ล4เออ ยังไงกลับเมืองไหม เบิ้ล12ไปลูก เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันมีโอกาสจะชนะ เดี๋ยวก่อนอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันเอาอันนี้ไปของเราไปแล้วจะทาสีเราอีกเหรอ สมน้ำหน้าไอเวน คือถือว่าโชคช่วยเราจริงๆนะดวงมันช่วยเราจริงๆใจนี้ เชิดไหม เชิดจริงด้วยนะ สมน้ำหน้า คือมันเราไม่ได้เก่งนะแต่นี่คือโชคช่วยไอตัวนี้มันน่าจะชนะมา แบบ8หรือ9ตา8ตาแล้วเงี้ยประมาณนั้นโชคก็เลยช่วยนะ แล้วเราก็เจอแล้วนะยอมรา เราไม่กลัวนะบอกเลย แต่มันมีหมัดเพชรนั่นแหละประเด็น เห็นไหมไม่ออก ยังไง ไม่มีอะไรออกเลยนะ ออก5ไปอีก โห อภินิหารแห่งการอวย เอ๊ะอ๋ออันนี้มันเป็น แจ็คแพทใช่ไหม เป็นแจ็คแพทนะทุกคน เรายังมีโอกาสดูดเขาได้อยู่นะ มาดูกันเลย โอ้โห อภินิหารแห่งการอวย ออก3หลังจะออกไหมนี่ ดีนะที่ดักไว้ตรงนั้น ไม่มีอะไรออกเลยทุกคน คือแบบ โคตรอวยของอวยอ่ะ ตกเองแบบนี้ก็สวย นี่คือเขาพลาดเองนะ ขายเมืองแล้ว ไม่ทันอะไรก็ขายเมือง เราเบิ้ล2ให้ได้ก่อน โอ๊ยลืม มาดูกันอภินิหารแห่งการอวย ตอนนี้ถือว่ารอดนะ ลืม เบิ้ลเกินหรือเปล่าเนี่ย ยังนึกว่าเบิ้ลเกินนะ สร้างตรงนี้ไว้ก่อนทุกคน เผื่อเราวาร์ปมันไหลปุ๊บอันตราย ไปมูไหม โอเค รองเท้ารูดดอกออกไหม ออกเถอะ โอเค เห็นไหมบอกแล้วทุกคน เซตนี้มันโหด ตอนนี้เราก็เจอกับคีมูลนะ ไม่มี โอเค ไม่มีคอร์สแล้วเราก็ได้เล่นก่อนนะ เราก็ พยายามไปตกที่มีคูณ4หมายถึงพยายามตกเมืองตัวเองนะ เจอคีมูลแล้วอันตราย คีมูลนี่ถือว่าอันตรายน้อยกว่าเจวอนนะ เพราะว่า คีมูลมันเล่นสายล้มไง แต่เจวอนนะ เราไม่มีการทาสีอะไรเลย สวยแล้วทีนี้ โอ้โห ไม่ออกด้วยนะ สวยของสวยจริงๆทีนี้ ดูดไหม เอ๊ะ มันคืออะไรเมื่อกี้ อะไร อ๋อ มันเป็นโดรน ดูดเถอะ ดูดเข้าก็ดีนะ โอเค เราถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะที่ดูดเข้าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องโดนสาป เมื่อกี้หมวกหายใช่ไหม มันทะลุหมวก โอ้โห ทีนี้ อาร์ต แบบนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีเลยแบบนี้ แต่แบบนี้ไม่น่าจะดีแล้วทีนี้ ดีอยู่นะ มันจงใจจะเชิญเรานะทุกคน หมวก หมดแล้ว อย่าเชิญนะพี่ ฉันขอร้อง ตายเลยนะทุกคนมันเป็นเกมไม่อวยเนาะพูดถึงแล้วอ่ะ แต่นี้ได้มาเจอกับคู่อริของไกอานะ โคตรน่ารำคาญเลยตัวเนี้ย มันเป็นอ๋อมันไม่ใช่คอสตูมนะถือว่ายังดี แต่เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาชนะนางด้วยวิธีไหนทุกคน มันโหดร้ายเหลือเกินไอ้ตัวเนี้ย ดูสิ วาร์ปไหม วาร์ปเก่งนะถามว่าทำไมเพราะว่ามันมี ไอ้โดรนในประเทศนะมันก็เลยวาร์ปเก่ง มันรู้ว่าถ้าวาร์ปมันก็โดนอะไรประมาณ เราจะลอง เล่นวิกดูนะ เบิ้ล12ไปลูก เบิ้ลเกินหรือเปล่ายังใช่ไหม ฉันยังไม่หมดหนทาง ทีนี้ โล่ของนางหมดแล้ว วาร์ปอย่างเดียววาร์ปอย่างเดียวนะลูกนะ วาร์ปไหมวาร์ปไหม ทีนี้เราก็ ออก5เหรอ งั้นก็มาตรงนี้ เอาเมืองที่แพงที่สุดมา เกรต้าจะได้ดูดเราไม่ได้นะทุกคน ดูดไม่ถึงหรอก ทำไมถึงจัดหลุมดำตรงนั้นไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ดูดไม่ถึงนะพี่ ฉันบอกว่าพี่ดูดไม่ถึง พี่ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว นี่แหละน่ารำคาญ อย่าไปกลัวมันทุกคนอย่าไปกลัวมัน เบิ้ลอีกทีสิตายหาแน่ ดูดไม่เข้าหรอกทุกคนมันไม่มีบัตรเชิญด้วย เบิ้ลหก มันเบิ้ลไม่ได้หรอก เรามีโอกาสชนะอยู่นะทุกคน ลูกกวาดไงผมลืมดูไป ไม่รู้ว่าเขาจะดูออกไหมนะ ไม่ดูกันว่าเขาจะดูออกไหม มันดูออกนะทุกคน เฮ้ยเราชนะใช่ไหมโอ้โหชนะแบบฟุกเลยชนะโดยไม่รู้ตัวทุกคน โอเคนะตอนนี้เราก็เริ่มเจอกับยอมราบอกเลยว่าเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะแต่เราก็ประมาทไม่ได้ และประเด็นคือนางได้เล่นก่อนด้วย เมืองเราผุดแล้ว มันมีบัตรเชิญกันวาร์ปนะ ถือว่าอันตรายอย่างนึงเหมือนกัน ถ้ามันฉลาดมันก็จะเล่นอยู่กลางๆนะ ของเขาจัดเซตมามีดังนี้เลย Full Option อยู่ตรงนั้นแหละ ดูดถึงอยู่นะอยู่ช่องนั้นอ่ะอย่าคิดว่าจะดูดไม่ถึง หลุมดำไม่ออก ประเด็น อย่างน้อยมันก็ยังย้ายแหละ หมวกเลยหนึ่งตาใช่ไหม บนสองไปเลยลูก อย่าไปกลัวมัน ตอนนี้ทะลุหมวกนะ อ๋อ มันไม่ได้ทะลุ คือมันหมดแล้ว ไม่อยากเชิดเลย เอาเชิดก็เชิด ขาย 11 ออก9อ๋อ เรายังมีโล่อยู่นะ นึกว่าจะไม่ได้แบบนี้ ขังอีกหนึ่งรอบ มันไม่ขังใช่ไหมเนี่ย วาร์ปไหม โอเค ทีนี้ขังแน่ ไม่ขังอีกทุกคน เชิดไหมล่ะ ไม่เชิดด้วยนะ เบิ้ล12ไปลูก ออก10ไม่เป็นไร ออกเกาะไหม 85% เลยนะ 85% ไม่ออก โอ้โห สุดยอดไปเลย คืออะไร เดี๋ยวบอกว่าจะเล่นลูกอมนะ อ๋อ ลืมไปทุกคนมันไม่ใช่หลุมดำเมื่อกี้ มันไม่ใช่หลุมดำ มันไม่ใช่ไอ ที่ตกที่ขังคุกไงมันก็เลยไม่ออก จำสับสน ตาย คือบอกเลยว่าเซตนี้เป็นอะไรที่โหดมากนะทุกคน แค่คุณมีเซตนี้คือไม่ต้องจัดเซตเดิมแล้ว เพราะว่า โอกาสที่เราจะเจอตัววิกมันน้อยละวิกนี้เราน่าจะเจอกับยอมราเยอะอยู่ เพราะว่ามันคงไม่มีใครเสียสละตัวเองไปจัด ยุนลังเพื่อที่จะเอาไว้สู้กับ ยอมราหรอกเนาะใช่ไหมมันเว้นแต่ว่าคนจะไม่มีเราโอกาสที่เจอมันน้อย เราก็เลยใช้ไอตัว ใช้เซตเนี่ยบอกเลยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ อีกอย่างนึงคือผมจะขอเล่นแค่นี้นะเพื่อไม่อยากให้คลิปมันยาวสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้หรือว่าอยากจะติดตาม EP ต่อไปผมจะจัดไว้เป็น EP ที่2นะจาก 5 ถึง 9 นี้นะโอเคบ๊ายบายไปละ